สวัสดีครับ วันนี้นะครับ PlantWithMe ก็มีไม้มารีวิวมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ไม้ด่างที่ราคาไม่แพงเลย แล้วก็เป็นไม้ที่ ในความรู้สึกคือมันมูลค่าที่เรารู้สึกกับตัวไม้เนี่ยมันมากกว่ามูลค่าที่เขาซื้อขายกัน
มีการซื้อขาย
วันนี้นะครับ ก็จะเป็นต้น เงินไหลมาด่างขาวนะครับ หรือถ้าเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะครับ ก็จะเป็นซิงโกเนียมโพโดฟิลัมนะครับอัลโบนะครับ อันนี้ต้นจะค่อนข้างที่จะ ด่างเนี่ยสวยมาก คือมีด่างฮาฟด่าง ขาวนิดนึง ซึ่ง อันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะต้นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่า ถ้าเกิดว่าต้นที่เขา มีใบที่ด่างขาวแบบทั้งใบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่ค่อยแข็งแรง ทำไมถึงเราถึงพูดในหลายๆคลิปว่าต้นที่ด่างมากๆที่เป็นแบบเผือกไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเนื่องจากว่าส่วนที่เป็น ใบขาวใบที่ด่างนะครับด่างขาวอย่างเงี้ยครับ คือเขาจะไม่มีคลอโรฟิลล์มา ในการสร้างอาหาร ฉะนั้นเขาก็จะได้อาหารจากฝั่งที่เป็น
สีเขียว
ส่วนด้านที่เป็นสีเขียว ซึ่งถ้าไม้ใบนั้นเนี่ยเขามีความด่างขาวมากๆเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดว่า เขาจะไม่แข็งแรง อย่างใบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจลองซูมดูใบนี้ดูนะครับ คือทุกใบของต้นนี้นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่ใบนี้เขาจะเหมือนจะมี ช้ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าส่วนที่เป็น เขียว
มีน้อย
มีน้อย แล้วก็มันจะไม่ใช่เขียวแบบ เขียวจริงๆอ่ะ ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยเราก็คาดว่าเขาก็ไม่น่าจะสร้างอาหารได้ถึงจะมีโซนที่เป็นสีเขียวอยู่ ใบของเขาเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างจะอ่อนแอมีอาการช้ำได้ง่าย เดี๋ยวทีนี้เราลองหมุน เดี๋ยวผมจะลองหมุนนะครับ อันนี้เป็นใบฮาฟ สองใบนี้นะครับ ถามว่า จริงๆคือตอนที่เขาออกมาเนี่ยสวยมาก แต่พออยู่ไปสักพักเนี่ยเขาจะเกิดอาการเหมือนใบมันเริ่มช้ำ จริงๆคือเราเนี่ยเราไม่ได้รดน้ำโดยตรงที่ใบ แต่เราจะใช้ตัว ฟอกกี้พยายามที่จะ ฉีดตามลำต้น แต่มันก็อาจจะมีกระเด็นไปโดนใบบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือน้ำอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่จะทำให้ใบเขาช้ำได้ขนาดนี้ เพราะว่า ถ้าเป็นใบที่เขาอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่เป็นอะไรเลย เวลาโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อย่างที่บอกว่าที่เขาอ่อนแอเนื่องจากว่า ไม่มีตัวคลอโรฟิลล์ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ ต้องได้อาหารจากฝั่งที่เป็นส่วนโซนสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ เวลาเราซื้อใบด่างไม้ด่างเนี่ย คือเวลาเราเห็นครั้งแรกเราอาจจะแบบคือรู้สึกแบบว้าวมากว่าเฮ้ยฉันต้องไปซื้อต้นนั้นให้ได้ แต่อย่าลืมดูบริบทใบข้างเคียง หรือ ดูภาพรวมของต้นไม้ทั้งต้นต้นนั้นนะครับว่า มันมีโซนสีเขียวอยู่หรือเปล่า มีส่วนที่จะให้อาหารกับ ใบเผือกหรือใบด่างหรือเปล่า เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคือเราอาจจะ ได้ไม้แล้วเราอาจจะพอเราไม่ได้เข้าใจเขาอะครับ พอเราไปเลี้ยงเนี่ยอาจจะส่วนที่เป็นด่างเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้น บางทีต้นไม้ไม่ได้เป็นอะไรเลย หมายถึงว่าไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ส่วนที่เป็นใบด่างใบเผือกอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะ ค่อยๆค่อยๆอ่อนแอ แล้วก็มีอาการให้เราเห็น ทีนี้ เพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับเรามีต้นที่เล็กกระถางที่เล็กมาหน่อย ให้เพื่อนๆลองดู ใบทุกใบนะครับ ของต้นนี้ฮะก็จะมี ความด่างประปรายบ้างบางด่างฮาร์ฟบ้าง แล้วก็มีใบนี้ อันนี้เราให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ
มันเคยสวยมาก
ใบนี้มันเคยสวยมากตอนที่มันออกมา ซึ่งเราคาดการณ์แต่แรกแล้วว่าใบนี้ อีกสักพักก็คงต้อง
ไปแล้ว
อ่อนแอ และก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตรงโซนที่แบบเราจะเห็นเป็นเหลืองๆอะเนาะ อันนี้มันไม่เคยเขียวเลย มันจะออกแบบ มันจะออกอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเขียวแต่เขียวแบบเหมือนจะมีสีขาวๆกลบอยู่
อืม
มันจะไม่ใช่เขียวแบบฝั่งนี้
อืม
และพอมีใบถัดมาใบถัดมาที่เป็นใบล่าสุด ปรากฏว่า เป็นใบเผือกมาเลยครับ อันนี้เราก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ดีใจเนาะ แต่คือถามว่าสวยไหมสวย ต้นไม้เขาจะมีการปรับตัวเองตามธรรมชาตินะครับถ้าเราลองสังเกตตัวยอดใหม่อะครับ อันนี้เราจะเห็นว่า เป็นใบด่างแน่ๆ แต่เป็นใบด่างที่จะสลับเขียว ซึ่งถ้าต้นที่แบบมีใบเยอะๆแบบนี้เราไม่ต้องกังวลว่าไม้เขาจะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือถ้าเกิดใบนี้เสียยังไงยังไงมันจะต้องมีใบที่แข็งแรงแล้วก็ งอกมาใหม่ เนาะอันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรอะ เป็นกรณีศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในการเลือกที่จะ ซื้อพวกเงินไหลมานะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับอันนี้ตอนนี้ก็มีใบทั้งหมดเนี่ยประมาณ16ใบ ตอนที่เรา รับน้องมาเนี่ยเขาจะโตแค่ประมาณครึ่งหลักประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็เคย ไปโพสต์ขายในพวกเพจไม้ฟอกอากาศไม้ด่างเนี่ยครับแต่ก็ไม่มีใครสนใจอะเนาะก็คือแต่เราก็แบบเราไม่ใช่แบบพ่อค้าที่แบบเอ้ยต้องขายให้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามาเก็บไว้แล้วก็ เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆทีเนี้ย คือเขาค่อยๆแตกใบแล้วก็โตดีมากเลี้ยงง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือรดน้ำเนี่ยก็3 วันครั้งปุ๋ยเนี่ยก็คือเราเปลี่ยนกระถางไปครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเปลี่ยนหลักด้วยตอนนั้นคือเขาเนี่ยหลักเขาประมาณนี้ครับ ตอนที่เราได้มาก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอเขาโตแบบดีมากตอนแรกเราคิดว่าเราจะตัดชำแต่เราคิดว่าเอ้ยถ้าไม้ที่มันสวยๆเนี่ยคือเราอยากให้เขาโตเต็มฟอร์มเพื่อที่จะดูว่า พอเขาโตเต็มฟอร์มแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างเพื่อเราได้ศึกษาตัวเขาไปด้วยครับทีนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะทำการตัดชำเพราะว่าเดี๋ยวพอมันจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่รู้จะต่อหลักไปยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็คือหลุดแล้วครับหลุดตัว เขาเรียกอะไรพันจนเลยหลักไปแล้ว อย่างใบล่าสุดเนี่ยครับก็จะเป็นด่างเขียวสลับขาวอย่างเงี้ยครับคือถ้าใบอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมจะชอบลักษณะใบที่ใบด่างแบบนี้นะครับคือมันจะทำให้ ใบเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็การดูแลรักษาเนาะก็คือตัววัสดุปลูกเนี่ยก็คือใช้กาบมะพร้าวสับอันนี้เราใช้กาบมะพร้าวสับไม่ได้ผสมเพอร์ไลท์แต่ว่าผสมกับใบก้ามปูหมักก็คือกาบมะพร้าว3ส่วนใบก้ามปู หมักเนี่ย1ส่วนแล้วก็เราก็ปลูกมาทั้งอย่างนี้เลย แล้วก็ส่วนตัวหลักตัวนี้ก็คือเป็นหลักที่เรา DIY ก็คือทำเองเนาะแล้วแต่ว่าก็ใส่มะพร้าวสับไปด้วยให้เขายึดเกาะ โอเคนะครับสำหรับหลักหรือว่า ข้อพึงระวังในการที่เราจะซื้อไม้ด่างนะครับ อย่าลืมที่จะดูบริบทดูใบข้างเคียงว่ามันมีส่วนที่เป็นใบเขียวหรือส่วนที่เป็นสีเขียวที่จะสร้างอาหารให้กับส่วนที่เป็น ด่างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถ้าใครซื้อไม้ที่มาตัดมาใบเดียวแล้วเกิด ไม้ตัดข้อวางข้อที่แบบเห็นมีใบแค่ใบเดียวแล้วยังไม่รู้ว่าใบข้างเคียงจะเกิดมา จะเป็นใบด่างหรือใบเขียวเนี้ยครับก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตาเขาเรียกอะไรตาของ ต้นไม้ที่จะงอกออกมาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะไปงอกตรงส่วนที่มันเป็นด่างหรือเป็นเขียวอันนี้ก็ระวังไว้เป็นข้อพึงระวังแล้วก็เป็นอาจจะเป็นคำแนะนำจากเราเป็นเพื่อแชร์ให้เพื่อนๆเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำเกี่ยวกับต้นไม้ในการเลี้ยงดูอะไรแบบนี้ครับเราก็มาแชร์กัน ในคอมเมนต์ได้นะครับหรืออาจจะเข้าไปทักถามใน Facebook บ้านไม้โขด PlantWithMe ก็ได้นะครับไปแอดเป็นเพื่อนเผื่อจะมีข้อมูล ข่าวสารหรือคลิปหรือมีต้นไม้ที่เราเอามาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคลิปของ PlantWithMe ตอนนี้ก็ 920 Subscriber นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วที่เราจะเอาไม้มาแบ่งให้เพื่อนๆแบบฟรีๆกันไปเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิก PlantWithMe นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับโอเคสวัสดีครับ